ผมก็พยายามที่จะแคะเอาไอ้ เศษมันออกให้หมดนะ เห็นไหมว่าผิวมันจะเก่าครุขระ คือไม้มันอายุได้ครับ นี่มาดูไม้ที่ผมแต่งกันแล้วพี่น้อง ที่ผมบอกว่านั่งแต่งตั้งแต่ ตีสาม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ เช่นเคยเป็นประจำนะครับ พบกับเขียวโคราชสวนบอนไซฟาร์ม หลายคนถามว่าอันนี้คืออะไร ถ้าคนเจนวายเขาจะเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศ คือการเน้นย้ำประโยคเวลา สวน Korat Bonsai Farm หรือจะจะเรียกว่าเป็นการทำเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้คนจดจำก็ได้นะครับเนาะอันนี้เกริ่นหัวเรื่องมาก่อนเลยโอ้ อันนี้ตอนนี้เวลาตีห้า จริงผมตื่นตีสามเหมือนเดิมครับแต่ว่ามานั่งทำมาเงียบๆก็แก๊กก็แก๊ก อันนี้ก็ เออเป็นซีรีส์เนาะตอนนี้มาเดินการมาถึงตอนที่เก้าละ นี่ซีรีส์ตามติดชีวิตชาวสวนบอนไซ ผมจะทำสิบ สิบสิบตอนซีรีส์ <laughs> นำแสดงโดยดีจังเขียวอันนี้จะเป็นตอนที่เก้า อ่าวันนี้จะนำเสนออะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ตามติดชีวิตชาวสวนบอนไซ สวน Korat Bonsai Farm <laughs> ตอนที่เก้าก็ยังอยู่ในโหมดของ การตัดแต่งบอนไซและพี่น้องเลยเพมหน้า อาจจะ ซ้ำซากหน่อยเด้ออย่างที่บอกมันเป็นอาชีพผมเนาะทำไม้ขายอันนี้เป็นเพมหน้า จากสี่ร้อยต้นนะ สี่ร้อย แต่ผมไม่ได้นับดีหรอกแต่ว่าคะเนคะเนดูแล้ว ส่วนหนึ่งก็ต้องทิ้งไปเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรเลย คะเนคะเน ไม้ชุดเนี้ยแต่งยากมากเลย ปกติสี่ร้อยต้นอ่ะถ้าถ้าเป็นไม้ที่แบบ เออไม่ติดกระถางอย่างงี้นะพี่น้องเนาะเนี่ย ไม่ต้องมานั่งตัดนั่งอะไรเงี้ยแค่แต่งทรงอ่ะ จะมืดๆหน่อยเด้อ เฮ้ยเออเปิดไฟเป็นนี่ว่า <laughs> นี่ คือถ้าไม่ต้องมานั่งแคะกระถางมูนี่ออกนะพี่น้องนะถ้าเป็นไอ้ไม้รุ่นเก่าๆที่ปลูกแบบ เอ่อเป็นไม้จิ๋วมีกระถางงัดมาก็ตัดแต่งทรงมันก็ใช้ได้เลย เนี่ยจะเป็นไม้จิ๋วไม้เล็กไปไหนหมดล่ะ เนี่ยเนี่ยแต่เป็นถ้าเป็นไม้เล็กอ่ะคือมันพอดีกระถางเนาะตัดแต่งทรงปุ๊บอะไรปั๊บก็เอ่อตัดรากออกอะไรออกเนี่ย มันก็ทำได้เร็ว ทำได้เร็วปุ๊บมันก็เซ็ตเร็วไม้ก็ไม่เสียนี่เข้าวันที่สามของการตัดแต่งแล้วครับพี่น้อง นี่ไม้ประมาณสี่ร้อยอย่างที่ย่ำบอก โอ้ยเหนื่อยนะ ขมถึงคอเลยพี่น้องเลย เนี่ยอย่างที่บอก คือ ความยากมันอยู่ที่การต้องมานั่งแงะกระถาง เนี่ย ตีตีห้าชาวบ้านเขาคงไม่บ่นหรอกมั้ง <laughs> นี่ ความยากมันอยู่ที่การแคะกระถางออกพี่น้อง เห็นไหม ต้นมันใหญ่มันสวยนะ แต่คราวนี้ มันใน กระถางมันกินกระถาง เพราะว่าใส่กระถางสามนิ้วปลูก พอไม้มันใหญ่กินกระถาง ผมก็ต้องมานั่งแคะเอาไว้พวกกระถางมันออก อ่า ไม่งั้นมันก็มันจะมีลักษณะเหมือนกับไอ้ไม้อมลวดอะพี่น้อง พอปล่อยไว้นานๆปุ๊บ อ่ามันก็กลืนลวดกลืนอะไรไป บางท่านก็ไม่ได้ถือสาหรอก มันก็ มีนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวพอมันกลืนไปแล้วมันก็มองไม่เห็น แต่เนี้ยผมก็จะแงะออก แงะออกจนหมดเลยอะฉีกกระถางทิ้งเลย เสียดายนะ เพราะว่าใบหนึ่งก็ตกใบละบาทแล้วว่า เนี่ยตัดไปชิ้นๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเหตุผลที่มันช้า มาพี่น้องลุย ลุยต่อดูการแต่งเพมหน้าที่ผม บอกว่า มันยากมันง่าย <laughs> เนี่ย โอ้ยผมยาว ร้านตัดผมเปิดแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปตัด คือต้องรีบทำพวกนี้ให้เสร็จก่อน เล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรหรอก <laughs> นี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนะพี่น้องเดี๋ยวจะได้เห็น อยากให้รู้ว่าอะไรที่บอกว่ามันยากที่เนี่ย ที่บอกว่าแงะกระถางกันเนี่ย โอ้โห คือมันต้องตามแคะแงะออกให้หมด คือในความรู้สึกผมมันมันดูลกตาเนาะถ้าปล่อยไว้ ถ้าฉีกอย่างเงี้ยระวังบาดมือด้วย <laughs> โดนไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึงพี่น้อง เรามาดูกันชัดๆ แต่จะชัดไหมนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังครึ้มๆอยู่ เปิดไฟอยู่ อุ้ยหน้ากระดำใช่ไหม เขาใช้ฟิลเตอร์อะไรแต่งหน้ามันขาวเนาะ <laughs> ดีดีจังเขียวนี่หน้าดำๆช่วงนึง <laughs> มาดูกันชัดๆ อ่าเลื่อนกล้องก่อน อ่า มาดูไม้ดีกว่าเนาะ ดูหน้า ดูหน้าเขียวมากๆก็ไม่ดีแล้ว เดี๋ยวรวยแล้วผมจะไปแต่งศัลยกรรม หน้าเป็นลีลีจุงกี <laughs> เนี่ยมันต้องมาตัดอย่างเงี้ยพี่น้อง ที่มันยากน่ะ ที่มันช้าน่ะ เนี่ย เรามาแคะกระถางออกเนี่ย เราต้องตามเก็บเศษทางไหนออกให้ให้หมดมากที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าหมดทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมบอกออกตัวไปก่อนเลย เนี่ย มืดนะ เออ ไฟก็มีนะลืม เนี่ย นะ เนี่ย ผมต้องแคะกระถางออก แต่ไอ้มดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนี่ก็คงต้องบอกตามตรงนะว่ามันไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คือไม้บางต้นถ้ารากมันไม่สวยฟอร์มมันไม่ดี ผมก็ใช้วิธีเลื่อยเลื่อยตูดกระถางทิ้งเลย เลื่อยตัดแบบตัดทิ้งเลยผมจะยกตัวอย่างให้ดู คือตัดทิ้งเลย เหมือนเริ่มต้นใหม่เลย แต่ต้นไหนฟอร์มมันดีผมก็จะ เอ่อเก็บไว้ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยที่ผมไม่ตัด เลื่อยทิ้งอย่างนี้เลยนี่นี่ต้นนี้ฟอร์มมันไม่ดีนะ ผมใช้วิธีเลื่อยเลยเนี่ยเลื่อยใหม่แล้วเหมือนไปช้ำใหม่เลยว่างั้นเถอะแต่ผมเห็นว่าตอมันใหญ่แล้วเก่าดี อ่าผมก็จะไปชำเลี้ยงใหม่แต่พอมันติดดีแล้วผมก็ ขนกลับไปปลูกเชิงสางครับคืนไปทำ ต่อเขียงต่อขนาด คือตอนนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดหรอกเนาะว่าทำไมผมถึงบอกว่าฟอร์มมันดีมันใหญ่ แต่ว่าคนที่สัมผัสคนที่เห็นอย่างผมอะจะรู้เพราะว่ามันอยู่กับผม <laughs> เนี่ยแต่ว่าฟอร์มมันไม่ดีไงมันไม่โค้ดไม่อะไรอย่างอย่างต้นนี้ เนี่ยผมก็ใช้วิธีเลื่อยเลื่อยกระถางทิ้งเลย เลื่อยตูดกระถางทิ้งเลยเนี่ย ตัดทิ้งเลยแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยจะง่ายแต่ แต่ง่ายแต่ว่าจะไม่ได้ไม้ดี คือได้ไม้เริ่มต้นใหม่ ท่านี้ถ้าถ้าเอากระถางออกอย่างเงี้ยพี่น้อง ผมก็พยายามที่จะแคะเอาไอ้เศษมันออกให้หมดนะ ให้ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้คือเนี่ย ฟอร์มมันจะดี ผิวมันจะเก่า อ่าผมก็จะแคะ แคะออกให้หมดเลย เอาออกให้ได้มากที่สุด เนี่ย นี่เห็นไหมดึงออกมาเป็นชิ้นๆเลย เออเนี่ยเหมือน เหมือนหมอเลย เนี่ยเห็นไหมว่าผิวมันจะเก่าครุขระ คือไม้มันอายุได้ครับตัวเนี้ยผมก็คาดคะเนว่าตอนเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสามปีสี่สามปีอัพอะเนี่ย ผิวพรรณเก่าแก่ดูขนาดนะ กาแฟผมไปไหนล่ะกาแฟหาย <laughs> กินทุกวันกินมายี่สิบกว่าปี นี่เทียบกับกระป๋องกาแฟนะพี่น้องเห็นไหม ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟอ่ะ เนี่ยผมว่าสามปีอัพ แล้วมันได้นี่ความเก่าแก่ แต่อาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างดินออกอันนี้ฝนตกใส่ไปพื้นเนี่ย ที่มันเปียกๆเนี่ยนะ นี่ ได้ความบิด โค้ง นี่ เราผม ทำการตัดแต่ง ส่วนหนึ่งก็จะขายเป็นตออย่างนี้เลยพี่น้อง คนไหนมือ เก่าๆ เขาเรียกว่าไงล่ะ คนที่เล่นไปแล้วเนาะใจถึง รู้วิธีที่รู้เทคนิคเขาเขาจะซื้อแบบเนี้ยไปไปเลี้ยงเลย เนี่ยคือเราเขาไปตั้งทรงเอง อ่า แต่บางต้นที่ขายยังไม่ได้ผมก็ปลูกเอง หรือ ขายได้แต่ว่าเขาฝากไว้ก่อนแต่ส่วนมากไม่ค่อยรับฝากดอกเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่มีที่วางไม่ใช่อะไรดอก นั่นเนี่ยถึงต้องไปเปิดสวนสามอย่างที่บอกเกริ่นเมื่อกี้เนี่ย คือ เดี๋ยวนี้เริ่มมาทำแบบยังไงล่ะหลากหลายขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปแบบว่า คลิปที่แล้วว่าไม้ธรรมชาติมันเริ่มหายากเราก็ต้องมาทำการเพาะเลี้ยง ไม้ของเราเอง เห็นในความบีทไหม บีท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  แต่ตัวนี้ไม่สวยเดี๋ยวเอาออก ตัวนี้ไม่สวย อืม มันดูคัดหูคัดตาเดี๋ยวค่อยเก็บแผล อืม เนี่ยเครื่องมือมันก็จะใช้ตามวัตถุประสงค์ของมัน นั่นแหละคนเล่นบอนไซมันต้องมีเครื่องมือมาก ชริป อ่าแก็บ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  ฝนละลืมพี่น้องเลยโอ้บรรยากาศดีแท้หน้ากันนาขึ้นไปนอนต่อเนาะ <laughs> นี่เห็นนะ นี่ได้แล้วหนึ่งต้นอีกหนึ่งอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวผมขออนุญาตแค่เอาไว้เศษกระถางนิดนึงตรงนี้ออกก่อน อืมมันก็จะเป็นร้อยหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพอมันใหญ่แล้วมันก็กลืน นี่ คือเดี๋ยวตอนปลูกเราก็จะปลูกใส่กระถางประมาณนี้ ตอนแรกอาจจะถมอย่างนี้ก่อนนะเพื่อว่าต้องการให้รากมันออก เนี่ยมันก็จะถมประมาณนี้ แต่พอปลูกติดดีแล้วแข็งแรงแล้วเรายกขยับขึ้นมาโชว์ฐานเพิ่มเติมได้เนี่ย เห็นไหม บิดบิด บิดบิดเออย่ำเลยว่าบิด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  ใหญ่นะ อ่ะแล้วอันนี้ก็ตัด ราก คือที่ตัดเพื่อให้มันแตกรากฝอยไหมมันใหญ่ แล้วเราจะได้ลงกระถางบ้างได้ด้วย ถ้าไหนขายได้ก็ขายเลย นี่ โอเค เชฟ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  อืม คือทำเสียงนี่คือใส่เอฟเฟกต์ <laughs> ไปใส่ไปใส่เอฟเฟกต์ในนั้นผมขี้คร้านไปนั่งไล่หา แบบตอนตอนนั้นมันเห่อผมก็โหลดมาเยอะนะเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆอ่ะ คราวนี้พอเราจะใส่อ่ะโอ้ยไปนั่งไล่หาก็จะเจอแต่ละเสียงแต่อะไรเงี้ยเลยหลังๆมาผมเลยไม่ใส่เอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์อะไร <laughs> นี่บีท โอเคได้แหละอีกหนึ่งต้นอืมทีนี้ ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดู ต้นที่แต่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่ผมแต่งแล้วกันเนาะที่บอกว่าแต่งสองชั่วโมงตั้งแต่ตีสามกว่าๆถึงตีห้านี่ มาดูว่าได้กี่ต้น เราจะเล่นได้ทรงไหนอะไรประมาณยังไง นี่มาดูไม้ที่ผมแต่งกันแล้วพี่น้อง ที่ผมบอกว่านั่งแต่งตั้งแต่ ตีสาม ตั้งแต่ตีสามกว่าๆเราเดินไปอู้งานถ่ายคลิปคือไปยืดเส้นยืดแขนยืดขา นี่ไงนี่ถ้าได้อย่างนี้นะพี่น้องนะ นี่มันจะแต่งง่ายแล้วมันมีฟอร์มแต่งง่ายขายง่ายด้วยอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้พร้อมขายเลย นี่ขนาดกำลังดีสำหรับคุณพื้นที่เล็ก แล้วมีฟอร์มมีทรงพี่น้องจะตั้งทรงอย่างนี้ก็ได้ นี่ ถ้าถ้าสายบอนไซจะเข้าใจนะครับเนาะถ้าเพื่อนใหม่ YouTube ที่เข้ามาเป็นเพื่อนไม่ใช่สายบอนไซก็จะงงๆนะครับเนาะค่อยๆเรียนรู้กันไป เพื่อบางทีท่านอาจจะสนใจไปทำเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมนี่ความคิดผมมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้หนึ่งทรง อ่าอย่างนี้หนึ่งทรง อย่างนี้หนึ่งทรง อ่าประมาณสามทรงก่อนเนาะคร่าวๆนี่ ด้านหน้าด้านหลัง มันจะมีหน้าไม้หลังไม้ผมว่าเนี่ยหน้าไม้จะสวย ใจผมนะ่ะ ผมจะเอาด้านอย่างเงี้ยคือปลูกอย่างนี้เลย คืออยากทำฟอร์มไม้ให้ดูอะ แต่วาดรูปอย่างที่บอกอะ วาดรูปขี้เละขี้เละขี้เละจน มีหลายคนขอร้องบอกไม่ต้องวาดหรอกวาดแล้วไม้ยิ่งขายไม่ออก <laughs> คราวนี้มาดูไอ้ที่ผมบอกว่ามันแต่งยาก ที่ผมเสียเวลาก็มันมากเลยคือพวกไม้รุ่นใหญ่มันปนๆกันนะครับเนาะนี่ เห็นไหม ตอนนี้ก็ฟอร์มดีลีลาดีอยู่เด้อพอเล่นได้อยู่สำหรับคนไม่ได้เน้นแบบ ไม้ประกวดเนาะเอาไปเลี้ยงก็ตามราคานะครับไม้น่ะ ใหญ่น้อย ราคาถูกราคาแพงเธอก็อยู่ในหลักร้อยแหละพี่น้อง สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอย่างเงี้ย เออแล้วแต่ขนาดไม้ฟอร์มไม้ความสวยบางต้นก็อาจจะใกล้จบบางต้นก็ขนาดใหญ่อายุเยอะความเก่าแก่นี่ ผมก็ตอบเวลาพี่น้องทักถามว่าต้นนี้ราคาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมลง รวมๆแบบนี้เนาะ มันตอบตายตัวไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไม้แต่ละต้นอ่ะ มันก็มีอายุมีฟอร์มไม้ต่างกันไม้พร้อมขายพร้อมเลี้ยงต่ออ่ะมันก็บอกเจาะจงตัวไม่ได้ เพราะนี้คลิปนี้นี่จะลงวันไหนผมก็ยังไม่รู้นะ หลายท่านทักมาบางตออาจจะขายเลี้ยวก็ไม่รู้เพราะว่าเมียผมก็ บางทีลูกค้าทักมานางก็มายิบมาคัดไปให้ลูกค้าดู นี่อย่างนี้ก็ได้ความใหญ่ได้ความเก่า ก็จะปลูก นี่ได้ความบีดเห็นไหม แต่ว่าข้อเสียคือต้องไปต่อเขียง ต่อเขียงก็คือการเลี้ยง เลี้ยงกิ่งขึ้นมาทำขนาดไล่สเกลนะครับเนาะพี่น้องบอนไซจะเข้าใจคือไล่สเกลให้มันได้เป็นทรงอย่างเงี้ยมีเอ่อคนใหญ่ปลายเรียว แต่แบบเนี้ยเขาเรียกไม้ตออันนี้อธิบายสำหรับ เอ่อเพื่อนใหม่ที่ไม่ได้เล่นบอนไซหรือว่ากำลังสนใจบอนไซนะครับเนาะแต่คนเก่าเข้าใจนี่ ตอใหญ่ๆ อืมตอนี่ที่แต่งเมื่อกี้นี่อุ้ยหล่น นี่ที่แต่งเมื่อกี้นี่ แต่ยังไม่ได้ล้างน้ำหรอก นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเห็นไหม ผิวแตกลายงาเลยแหละประมาณหน้าท้องเมียเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แตกลายงาประมาณหน้าท้องเมียนะเมียได้ยินเห็นคลิปนี้โดนด่าอีก <laughs> ชอบนินทาเมีย <laughs> เนี่ยเห็นไหมความใหญ่ความอ้วน นี่แล้วอย่างนี้มันก็เป็นไม้ฟอร์มไงครับพี่น้องอันนี้คนคู่เด้อทรงพิสดารนี่ เนี่ย ผมถึงบอกว่ามันสรุปราคาตายตัวแต่ละต้นไม่ได้นะพี่น้อง มันต้องแบบเออถ่ายหรือว่าทักถามกันเป็นต้นๆไปว่าต้นไหนเท่าไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็มีทรงแล้วเห็นไหมเป็นพุ่มแล้วเราเรามาสร้างรายละเอียดของของต้นที่สองเขาเรียกไม้คนคู่เนาะแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ย มันมีทรงในหัวผมแล้วแหละ แต่อย่างอย่างบอกอะผมเป็นคนที่แบบวาดรูปไม่เป็นอะ นี่ต้นนี้ก็พิสดารพี่น้องน่าสนใจมาก นี่ ความคิดผมนะผมอยากเอากิ่งนี้ออก แล้วผมจะนี่ทำทรงประมาณนี้ มันจะได้เห็นความบิดของไม้ หรืออย่างงี้ก็ได้เป็นเป็นงามๆต้นช่ำฉา เนี่ยแต่อย่างที่บอกทุกครั้งความเป็นพ่อค้าน่ะมันต้องเหลือเพื่อ บางทีเขาอาจจะได้มีไอเดียดีกว่าผมอาจจะไปตัดต้นนี้ทิ้งนี่ เอาต้นนี้ทิ้งแล้วกลายเป็นสองต้นนี้แทนนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเขาอาจจะเล่นนานี่นะ เนี่ย ความเป็นพ่อค้ามันเสียตรงนี้แหละ มันไม่ใช่เหมือนไม้ตัวเองเล่นเองหรือจะทำทรงอย่างนี้ก็ได้นี่ เนี่ย แล้วแต่ความชอบนะ นี่เห็นไหมได้หลายทรง นี่ เรามาจะเห็นไหม เก่าบิดงอเงี้ยมีปูดมีปมนี่คือที่นิยมของคนเล่นบอนไซนะพี่น้องเนาะ อ่ะขี่โมมากี่นาทีแล้วทีนี้ โอ้ ครึ่งชั่วโมง <laughs> กลับไปทำงานต่อกลับไปทำงานต่อ <laughs> หมัวขี่โมไปขี่โมมาครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องเลยจะตัดให้เหลือสิบห้านาทีจะตัดได้ไหมเนี่ย <laughs> สาระไม่ค่อยมี แต่คนไหนชอบความ คุยความขี้โม้ก็ยินดีที่จะขี้โม้นะคลิปที่แล้วนะตอนซีรีส์ตอนที่แปดมั้ง ผมทำคลิปเงียบผมทดลองเลยผมทดลองว่าถ้าผมไม่พูดอะไรเนี่ยจะมีคนดูผมบ้างไหม <laughs> แล้วผมจะทดลองความอดทนว่าผมเนี่ยจะไม่พูดได้ไหมอืมแต่ผมก็ทำได้นะเพราะว่าถ้าไม่ได้ออกกล้องหรือไม่มีใครมาคุยด้วยอ่ะ ผมผมก็นั่งเงียบๆของผมอยู่งี้แหละเออ อืม หลายนาทีแล้วอ่ะหาทางหาหาทางกำลังหาทางลงจะปิดคลิป <laughs> ตัวนี้ก็อ้วนตุกปุกติ๊กปิ๊กนี่ นี่ อย่าลืมเปิดไฟ เชฟอืม เทียบขนาด หน้าไหนนะ ผมว่า มันได้สองหน้านะเนี่ยบิดบิดอ้วนๆ อืม ไม่แน่นะบางทีอย่างเงี้ยขายได้เร็วกว่าไม้โครงสร้างด้วยเพราะเขาชอบความเก่าความเก่า นี่เอาละเวลายาวนานพอสมควรนะพี่น้อง ก็ไปไล่สดเอาสะสมชั่วโมงบินเลย <laughs> เอาคลิปนี้คลิปที่เก้านะครับพี่น้องเนาะพามาดูวิธีการเอ่อบอกกล่าวว่าความล่าช้าในการตัดแต่งทำไมเป็นยังไงมายังไงนี่การตัดกระถาง ทิ้งที่ผมช้า ถ้าเราก็ ช้าด้วยภารกิจด้านอื่นด้วยไปแต่งไม้มั่งไปส่งแม่มั่งอะไรมั่งเนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเสียสละเวลาเข้ามารับชมช่องของผมสวนของผมนะครับสวน Korat Bonsai Farm Kbf เอ่อที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับตอนนี้อยู่ในโหมดของตามติดชีวิต ชาวสวนบอนไซตอนที่เก้าตอนที่สิบจะเป็นตอนจบตอนจบนี่จะบอกเลยว่าจะเป็น ขั้นตอนวิธีการปลูก ท่านจะได้ติดตามกันเนาะครับเนาะจะมาพูดคุยกันว่าต้นแบบไหนควรปลูกยังไงปลูกยังไงจะให้ติดอะไรเงี้ยปลูกด้วยวัสดุอะไรก็ฝากติดตามด้วยในซีรีส์ตอนที่สิบนะครับพี่น้อง อุ้ยเปิดไฟแล้วเนี่ยโม่งเลยนะภาค <laughs> ปิดไฟก่อน <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมขออนุญาตไปทำงานต่อคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมสวัสดีครับผม คือถ้านั่งแต่งเงียบๆคนเดียวแบบนี้ไม่มีอะไรมารบกวนนะไม่มีใครมากวนจุกจิกจุกจิก สมาธิดี หัวคิดไอเดียมันจะแล่น มันแต่งได้เร็ว